สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์รุ่ง isuzu สาขาปากช่องนะคะ และวันนี้ก็จะพามาชมรถคอกบรรทุก 5 ตันกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตอนเดียวเครื่อง 3,000 สีเทาแลมโบค่ะ เรามาดูว่าลูกค้าจัดสเปคแบบไหนนะคะ คันนี้ลูกค้าเอาไปบรรทุกอาหารทะเลค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าเพจอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ ของเราก็รับลูกค้าทุกที่เลยนะคะ ทีนี้การตกแต่งสเปคของลูกค้าคันนี้นะคะ ดูที่ล้อด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวล้อด้านหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นแม็กซิ่งนะคะ เป็นของ SSR สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ขอบ 18 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะรัดด้วยยาง 235 นะคะ 50 R18 นะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีการโหลดลงด้วยนะคะ คันนี้พร้อมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ทางเราก็ติดตั้งฟิล์มตกแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ลูกค้าเสริมเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นข้อค่ะผสมเลสของช่างบึ้งราชบุรีค่ะ ตัวนี้ความสูงก็จะอยู่ที่1.35 เมตรนะคะ เป็นขนาดมาตรฐานที่ลูกค้าเขาใช้บรรทุกกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าลูกค้าอยากได้ความสูงที่ต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะคะ เซลล์รุ่งก็จัดสเปคให้ได้นะคะ ในส่วนของการบรรทุกด้านหลังนะคะ เรามาดูกันนิดนึง สเปคล้อหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะของเลนโซ่ค่ะ สีน้ำตาลเหมือนล้อหน้านะคะ แล้วก็ขอบเนี่ยก็จะเป็นขอบ 15 นะคะ แล้วก็จะใช้ยางบรรทุกของมิชลินนะคะ ขนาดยาง 22575 R15 นะคะ แล้วก็มีการโหลดด้านหลังด้วยนะคะ ในส่วนของกระบะค่ะ ตัวนี้เราดามกระบะบนล่างให้อย่างหนาเลยนะคะ พร้อมบรรทุกเลยค่ะ แล้วก็มาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ในส่วนของช่วงล่างของเรานะคะ คันนี้ลูกค้าก็จัดสเปคค่ะ เป็นแหนบขนาด 20 มิลค่ะ ฝั่งละ 5 แผ่นนะคะ พร้อมกับโช้คไขว้นะคะ เลือกเป็นสีแดงนะคะ ตัวโช้คเราก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็ลูกค้าก็ แจ้งเซลล์รุ่งมาได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจัดสเปคเพิ่มเติมยังไงก็ แจ้งเข้ามาได้นะคะ ทีนี้เรามาดูภายในรถกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เปิดเข้ามานะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ นะคะ แล้วก็ ตัวกุญแจรถนะคะ จะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ แต่ก็ถ้าใครอยากจะอัปเกรดเป็นรีโมทก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้นะคะ แล้วก็มากับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้หน้าจอจะสามารถเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Android Auto หรือว่าตัว Apple CarPlay นะคะ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับแยกอิสระนะคะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบมีไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ กว้างค่ะนั่งสบาย เวลาแบบขับขี่ทางไกลก็ นั่งแบบสบายๆโล่งๆเลยนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ทางเซลล์รุ่งจัดโปรให้ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 5% ขึ้นไปนะคะ แต่ว่า 5% ขอลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ที่มีผ่อนรถยนต์ ผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือว่าผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนตรงเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะ หรือลูกค้าที่มีอาชีพที่ชัดเจน ทักเข้ามาสอบถามเซลล์รุ่งก่อนได้นะคะ ก็คือ ออกได้เหมือนกัน แต่ว่าขอดูอาชีพ ขอดูรายได้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวชุดอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะคะ ตัวนี้จะจัดเข้ากับไฟแนนซ์ของเราเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากซื้อเป็นเงินสดสามารถแจ้งได้นะคะ ก็คือชำระเป็นเงินสดได้นะคะ ยังไงฝาก ติดต่อเซลล์รุ่งด้วยนะคะ เบอร์โทร 0807311131 นะคะ หรือ พิมพ์เลยค่ะเซลล์รุ่ง isuzu สาขาปากช่องนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ